ย้อนเวลากลับไปสู่ช่วงที่อำนาจและปริศนาซ่อนเร้นอยู่ภายใต้กำแพงราชสำนักสยาม เรากำลังจะเดินทางไปยังวังหน้าหรือพระราชวังบวรสถานมงคล สถานที่ที่ไม่ได้เป็นเพียงที่ประทับของพระมหาอุปราช แต่ยังเป็นศูนย์รวมของความลี้ลับอาถรรพ์และความหวาดระแวงทางการเมืองที่สั่นคลอนราชบัลลังก์มานานนับศตวรรษ หัวใจสำคัญของเรื่องราวนี้คือพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว วังหน้าในรัชกาลที่ 4 ผู้ทรงได้รับการยกย่องจากโลกตะวันตกว่าเป็น The Second King of Siam พระองค์ทรงเป็นอัจฉริยะด้านการทหารและเทคโนโลยี แต่ในขณะเดียวกัน บันทึกประวัติศาสตร์และตำนานกลับเล่าขานถึงพลังอำนาจที่เหนือธรรมชาติของพระองค์ ทั้งวิชาไสยศาสตร์และเรื่องเล่าที่ว่าพระองค์สามารถหายตัวได้จริงหรือไม่ พร้อมทั้งปริศนาโบราณวัตถุที่ยังไม่มีใครตอบได้ในปัจจุบัน เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการแกะรอยจิ๊กซอว์ประวัติศาสตร์ที่ผสมผสานระหว่างข้อเท็จจริง ทางราชสำนักกับตำนานที่เล่าขานไม่รู้จบ กำเนิดวังหน้าต้องคำสาป เรื่องราวอาถรรพ์และความลี้ลับที่มาพร้อมกับตำแหน่งวังหน้าหรือพระราชวังบวรสถานมงคลนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มีจุดเริ่มต้นจากคำสาปแช่งอันศักดิ์สิทธิ์และน่าสะพรึงกลัวของปฐมวังหน้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์คือสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถซึ่งเป็นพระอนุชาของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 บันทึกโบราณได้กล่าวถึงพระดำรัสสาปแช่งที่ทรงตรัสไว้ก่อนสวรรคตว่า ใครที่ไม่ใช่ลูกหลานของกูมาครอง ขอพี่สางเทวดาจงบันดาลอย่าให้มีความสุข คำสาปแช่งนี้ได้กลายเป็นรากฐานของความเชื่อและตำนานที่สืบทอดกันมานับร้อยปี ผู้คนในสมัยต่อมามักนำคำสาปนี้ไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ร้ายๆ หรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในวังหน้าเสมอ ความเชื่อเรื่องอาถรรพ์นี้เป็นเรื่องที่จริงจังจนถึงขนาดที่พระมหากษัตริย์ในยุคต่อมายังทรงกล่าวถึง และทรงเตือนผู้ที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งวังหน้าให้ระมัดระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปลายของตำแหน่งวังหน้า คือในสมัยรัชกาลที่ 5 วิกฤตการณ์วังหน้าที่เกิดขึ้นระหว่างวังหลวงและวังหน้า ในยุคนั้นได้นำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงจนเกือบจะเกิดสงครามกลางเมือง การปะทะและตึงเครียดด้านอำนาจนี้เองที่ถูกนำมาตอกย้ำความศักดิ์สิทธิ์ของคำสาปแช่งดังกล่าว จนท้ายที่สุดแล้ว การยุบเลิกตำแหน่งวังหน้าอย่างเป็นทางการในสมัยรัชกาลที่ 5 ก็ถูกมองว่าเป็นทางเดียวที่จะยุติอาถรรพ์และความวุ่นวายที่ตำแหน่งนี้ได้สร้างขึ้นในประวัติศาสตร์สยาม พระปิ่นเกล้า ราชาจอมเวทและตำนานวิชาหายตัว บุคคลสำคัญที่เรื่องราวของพระองค์มีความลี้ลับและน่าตื่นเต้นที่สุดในบรรดาเจ้าฟ้าฝ่ายวังหน้าคือ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว วังหน้าในรัชกาลที่ 4 พระองค์ทรงได้รับการยกย่องจากชาติตะวันตกว่าเป็น The Second King of Siam และทรงเป็นอัจฉริยะในหลายด้าน ทั้งการทหาร วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ อย่างไรก็ตาม เรื่องราวที่ถูกเล่าขานควบคู่ไปกับความสามารถทางวิทยาศาสตร์ของพระองค์คือพลังอำนาจลึกลับและไสยศาสตร์ การศึกษาไสยศาสตร์และอาคม มีการเล่าลือกันในหมู่ขุนนางและชาวบ้านว่าพระปิ่นเกล้าทรงศึกษาและเชี่ยวชาญในวิทยาคม และไสยศาสตร์ชั้นสูง ซึ่งทำให้ผู้คนเชื่อว่าพระองค์มีอำนาจที่เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไป ตำนานหายพระองค์ เรื่องที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดคือความสามารถในการหายตัวหรือหายพระองค์ไปจากสายตาผู้คนได้อย่างไร้ร่องรอย ตำนานนี้ทำให้พระองค์ถูกยกให้เป็นราชาจอมเวทแห่งสยามในยุคนั้น ความจริงในบันทึกแม้จะไม่มีหลักฐานยืนยันความสามารถในการหายตัวได้จริง แต่บันทึกของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ให้ข้อมูลที่อาจเป็นที่มาของตำนานนี้ โดยระบุว่าพระปิ่นเกล้าทรงมีพระอุปนิสัยที่ไม่โปรดความวุ่นวาย หรือพิธีรีตอง มักเสด็จประพาสไปตามที่ต่างๆ โดยลำพัง หรือมีผู้ติดตามเพียงไม่กี่คน เพื่อเที่ยวสำรวจหรือพักผ่อนอย่างเงียบๆ การที่พระองค์สามารถเสด็จไปและกลับโดยที่ไม่มีใครรู้พระองค์ก่อนนี้เอง ที่ถูกนำไปตีความผสมผสานกับความเชื่อเรื่องวิชาอาคม จนกลายเป็นตำนานหายตัวที่เลื่องลือ นอกจากนี้พระปิ่นเกล้ายังทรงแสดงออกถึงการไม่ต้องการประทับในวังหน้าอย่างต่อเนื่อง โดยมักจะเสด็จไปประทับที่วังสีทาจังหวัดสระบุรีอย่างยาวนาน การกระทำนี้ถูกมองว่าเป็นการป่วยการเมืองอย่างหนึ่ง เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งหรือความหวาดระแวงที่ก่อตัวขึ้นระหว่างวังหลวงและวังหน้าในขณะนั้น ความหวาดระแวงและคดีที่ถูกบันทึกบทสรุปดราม่าระหว่างสองวัง การที่พระปิ่นเกล้าทรงได้รับการแต่งตั้งให้มีพระอิสริยยศเทียบเท่าพระมหากษัตริย์อีกพระองค์หนึ่ง ประกอบกับความนิยมในพระองค์จากขุนนางและชาวต่างชาติทำให้เกิดความตึงเครียดและความหวาดระแวงทางการเมืองในพระราชสำนักสมัยรัชกาลที่ 4 อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ข้อกล่าวหาสะสมอาวุธในช่วงนั้นมีการกราบบังคมทูลกล่าวโทษต่อรัชกาลที่ 4 ว่าพระปิ่นเกล้าทรงสะสมยุทธภัณฑ์ เครื่องศัสตราวุธ และกระสุนดินดำไว้เป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความเข้าใจผิดและหวาดระแวงว่าพระองค์อาจมีพระประสงค์ที่จะก่อการไม่สงบหรือแย่งชิงอำนาจ คำสารภาพสุดท้าย เหตุการณ์ที่ถือเป็นการยุติความระแวงระหว่างสองวังอย่างแท้จริง เกิดขึ้นในช่วงปลายพระชนชีพของพระปิ่นเกล้า ในขณะที่ทรงพระประชวรหนัก บันทึกจากพระบรมราโชวาทของรัชกาลที่ 5 ได้เผยถึงฉากที่น่าสะเทือนใจ เมื่อรัชกาลที่ 4 เสด็จไปเยี่ยมพระอนุชาถึงในห้องพระบรรทม พระปิ่นเกล้าทรงเข้ากอดพระบาทของรัชกาลที่ 4 ไว้แน่น พร้อมทั้งทรงพระกันแสง และถวายสัตย์สาบานด้วยความจริงใจว่าการสะสมอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหมดนั้น มีพระประสงค์เพียงเพื่อป้องกันผู้อื่นเท่านั้น ไม่เคยมีพระราชประสงค์ที่จะประทุษร้ายต่อรัชกาลที่ 4 เลยแม้แต่น้อย การแสดงความจงรักภักดีอย่างเปิดเผยในวาระสุดท้ายนี้เอง ที่สามารถสลายความหวาดระแวงที่ฝังลึก ในพระราชหฤทัยของรัชกาลที่ 4 ได้อย่างสิ้นเชิง จิ๊กซอว์ที่หายไป ปริศนาป้ายหลุมศพคริสต์ ความลี้ลับของวังหน้าไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องราวของบุคคล แต่ยังรวมถึงหลักฐานทางวัตถุที่หาคำตอบไม่ได้ จนถึงปัจจุบันคือการพบป้ายหินแบบหลุมศพคริสต์ Christian Tombstone จำนวนหนึ่งแผ่น ซึ่งถูกค้นพบและหลงเหลืออยู่ในพื้นที่ของวังหน้า โบราณวัตถุชิ้นนี้สร้างความประหลาดใจให้กับนักประวัติศาสตร์ และนักโบราณคดีอย่างมาก เพราะไม่ปรากฏบันทึกใด ๆ ในพงศาวดารหรือเอกสารราชการโบราณ ที่จะสามารถสืบสาวราวเรื่องถึงที่มา หรือความเกี่ยวข้องของป้ายหลุมศพแบบตะวันตกกับเจ้านายฝ่ายวังหน้าได้เลย ป้ายหินนี้จึงเป็นปริศนาทางประวัติศาสตร์ ที่ยังคงท้าทายการค้นคว้าและตีความของผู้ที่สนใจ ว่าในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของวังหน้านั้น มีความสัมพันธ์หรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับชาวตะวันตก หรือศาสนาคริสต์ในรูปแบบใด ที่ถูกเก็บซ่อนไว้และไม่ถูกบันทึกอย่างเป็นทางการ เรื่องราวทั้งหมดนี้จึงเป็นการผสมผสานระหว่างข้อเท็จจริงทางการเมือง อาถรรพ์คำสาปและปริศนาที่ไม่สามารถคลี่คลายได้ เป็นเสน่ห์ที่ทำให้วังหน้ายังคงเป็นแหล่งรวมเรื่องเล่าที่น่าค้นหาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวของวังหน้าและพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนว่าประวัติศาสตร์ของสยามนั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ซับซ้อนกว่าที่ปรากฏในตำราเรียน วังหน้าเป็นสถานที่แห่งอำนาจที่มาพร้อมกับอาถรรพ์คำสาปและยังคงทิ้งปริศนาที่สำคัญไว้ให้คนรุ่นหลังได้ค้นหาคำตอบ พระปิ่นเกล้าทรงเป็นเจ้านายที่ยืนอยู่บนจุดตัดระหว่างวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ และไสยศาสตร์โบราณ ความสามารถอันเกรียงไกรของพระองค์ถูกผสานเข้ากับตำนานราชาจอมเวทที่สามารถหายตัวได้ ตำนานเหล่านี้อาจเป็นเพียงการตีความการวางพระองค์อย่างสุขุมรอบคอบ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า วังหน้ายังคงเป็นแหล่งรวมของเรื่องเล่าลี้ลับ ที่ทำให้พื้นที่ของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระนครในปัจจุบัน เป็นสถานที่แห่งประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังและปริศนาที่น่าค้นหาตลอดไป สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ ไม่เผาผีคำประกาศตัดญาติขาดมิตรบั่นทอนพระเกียรติในราชสำนัก งานพระเมรุมาตรและพระเมรุมีจุดมุ่งหมายหลักเพื่อส่งเจ้านายพระองค์ที่ล่วงลับเสด็จสู่สวรรคาลัย แต่กระนั้นก็มีเหตุขัดข้องในการจัดงาน ซึ่งกระทบต่อพระเกียรติอยู่เสมอแต่ปรากฏหลักฐานในสมัยกรุงศรีอยุธยาจวบจนสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ที่มีความขัดแย้งถึงกับประกาศไม่เผาผี ใครไม่เผาผี ใครอะไรเป็นเหตุ เรื่องนี้นนทพรอยู่มั่งมีอธิบายไว้ในพระโกศลั่นยินแสยงพอแจ้งเหตุ การไม่เผาผีในงานพระเมรุวังหน้าสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ก่อนจะไม่เผาผีนั้นจะต้องมีการเผาผีก่อนเสมอทั้งสองคำนี้เป็นภาษาพูดหรือภาษาปากที่แสดงการรับรู้เกี่ยวกับพิธีศพ ในสังคมไทย ซึ่งมีความหมายดังนี้ เผาผีปลงศพคือทำให้ซากศพคนตายถูกไฟไม่เป็นเท่าไป คนเอาศพวางลงแล้ว เอาฟืนใส่เข้าเอาไฟใส่เข้าให้ไม่นั้น ไม่เผาผีเป็นสำนวนหมายถึงคำประกาศตัดญาติขาดมิตรโดยหมายว่าแม้ผู้นั้นจะตายแล้วก็ไม่ให้อภัย ความหมายของคำเผาผีเป็นการบอกวิธีการเผาศพอย่างสามัญที่ปฏิบัติกันตั้งแต่ราษฎรไปจนถึงเจ้านาย เป็นคำกลางๆที่เข้าใจโดยทั่วไปส่วนคำไม่เผาผีมีความหมาย ในเชิงความสัมพันธ์ทางสังคม เพราะงานศพเป็นโอกาสสุดท้ายที่ญาติมิตรจะแสดงความไว้อาลัยหรือขออโหสิกรรมต่อผู้ล่วงลับ ไม่ว่ายามเมื่อยังมีชีวิตจะขัดแย้งมากน้อยเพียงไรก็ตามการไม่เผาผี จึงเป็นมาตรการลงโทษทางสังคม หรือจากเครือญาติขั้นรุนแรงที่สุด การผลัดแผ่นดินของพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยามีทั้งวิธีการสืบราชสมบัติ และการแย่งชิงราชสมบัติ หรือที่เรียกอย่างเป็นทางการว่าการปราบดาภิเษกพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยามี 34 พระองค์ผลัดเปลี่ยนแผ่นดิน 33 ครั้งด้วยวิธีการสืบราชสมบัติ 21 ครั้ง และวิธีการชิงราชสมบัติ 12 ครั้ง เมื่อถึงคราวผลัดเปลี่ยนแผ่นดินแต่ละครั้งลูกต่างแม่น้องชายพี่ชายมักก่อเหตุแย่งชิงบัลลังก์จากพระมหากษัตริย์ผู้เป็นลูกชาย ซึ่งสืบต่อราชสมบัติด้วยวิธีการนำกองกำลังที่ตนมีอยู่เข้าแย่งชิงราชสมบัติเกิดการต่อสู้รบพุ่งจนเสียชีวิตเลือดเนื้อไพร่พลทั้งสองฝ่าย เมื่อฝ่ายแย่งชิงได้ชัยชนะเสนาบดีมุกอำมาตย์จึงตั้งพิธีการปราบดาภิเษก เจ้านายฝ่ายที่เพลี่ยงพล้ำมักจบลงที่การถูกสำเร็จโทษอาจจะด้วยท่อนจันทร์หรือวิธีอื่นๆ ตามแต่ผู้มีชัยจะเห็นสมควร ซึ่งพิธีศพมักจะไม่ถูกกล่าวถึงแต่สันนิษฐานว่าพระศพของเจ้านายจะถูกฝังในบริเวณที่เรียกว่าโคกพระยาหรือหากมีการจัดงานถวายก็คงเป็นแบบเรียบง่ายที่สุด ในบางครั้งมีการจัดงานพระบรมศพหรือพระศพแต่ก็พบว่าไม่ถูกต้องตามแบบแผนพระราชพิธีอันถือเป็นการลดพระเกียรติเช่นคราวที่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ทรงจัดการกับพระบรมศพพระเจ้าไทสรัตที่ยกราชสมบัติให้กับเจ้าฟ้าอภัยพระโอรสจนเกิดเป็นศึกกลางเมืองเมื่อเปลี่ยนรัชกาลความว่า ทรงพระกรุณาตรัสว่าจะเอาพระบรมศพทิ้งน้ำเสียไม่เผาแล้วพระยาราชนายกว่าที่กลาโหมนั้น กราบทูลเป็นหลายครั้งพระเจ้าอยู่หัวจึงให้ทำพระเมรุขนาดน้อยคือ5 วา 2 ศอกถวายพระเพลิงตามประเพณี ข้อความข้างต้นบ่งชี้ว่า หากเจ้านายเป็นศัตรูทางการเมือง จะไม่มีการจัดงานพระบรมศพหรือพระศพ ซึ่งรวมถึงกรณีสำเร็จโทษเจ้านายด้วยแต่กรณีนี้การที่ทรงจัดพระเมรุขนาดน้อยถวายนับว่าผิดแบบแผนงานพระบรมศพของพระมหากษัตริย์ เพราะถ้าจัดอย่างสมบูรณ์แบบแล้วจะต้องเป็นพระเมรุขนาดใหญ่ หรือพระเมรุเอก ใช้คือยาว7 วาและอาจถือได้ว่าเป็นครั้งแรกที่เจ้านายประกาศไม่เผาผีด้วยเหตุผลทางการเมือง ซึ่งจะมีเหตุการณ์ทำนองเดียวกันนี้ในสมัยต่อมา สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ สมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาททรงเป็นพระประมุขฝ่ายวังหน้า และพระอนุชาธิราชสวรรคตในปีพุทธศักราช 2346 ขณะมีพระชนมายุ 60 พรรษา ในเบื้องแรกพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกโปรดให้เตรียมงานพระบรมศพอย่างสมพระเกียรติ โดยโปรดให้รื้อเอาทองที่หุ้มพระโกศกุดั่นใหญ่กุดั่นน้อยที่ทรงพระศพสมเด็จพระพี่นางเธอทั้งสองพระองค์มาหุ้มพระโกศกรมพระราชวังบวร และให้มีหมายประกาศโกนผมทั้งแผ่นดินเว้นแต่คนผมมวยผมปีผมจุก ซึ่งการประกาศไว้ทุกครั้งนี้นับว่าเทียบเท่าพระมหากษัตริย์ แต่หลังจากเกิดกรณีพระโอรสทั้งสองพระองค์ในกรมพระราชวังบวรเตรียมก่อกบฏ ทำให้ทรงเปลี่ยนพระราชาฤทัยที่จะจัดงานพระบรมศพคราวนี้ การสวรรคตของกรมพระราชวังบวรเกิดขึ้น ท่ามกลางปัญหาความขัดแย้งระหว่างวังหลวงและวังหน้า ที่ปรากฏเค้าลางจากพระราชพงศาวดารในปีพุทธศักราช 2339 ฝ่ายวังหลวงจับได้ว่าวังหน้าผลัดเปลี่ยนไพร่พลชุดใหม่ เพื่อหวังชนะการแข่งเรือ จนต้องเลิกแข่งนับแต่บัดนั้น ฝ่ายกรมพระราชวังบวรบาดหมางพระทัยไม่ลงมาเฝ้าเป็นเวลากว่า2 เดือนรวมไปถึงการที่วังหลวงปฏิเสธเพิ่มเงินเบี้ยหวัดให้กับข้าราชการวังหน้า ในครั้งนี้กรมพระราชวังบวรไม่ลงมาเฝ้าอีกเลยทำให้พระยาเกษตร บุญรอดขุนนางฝ่ายวังหน้านำปืนขึ้นป้อมตระเตรียมไพร่พล ส่วนวังหลวงเมื่อทราบข่าวก็ปฏิบัติเช่นกันจนเกือบจะรบกลางเมืองท้ายสุดเหตุการณ์คลี่คลายลงเมื่อสมเด็จพระพี่นางทั้งสองพระองค์เข้ามาเกลี้ยกล่อม อีกเหตุการณ์หนึ่งเมื่อครั้งกรมพระราชวังบวรทรงเป็นแม่ทัพยกไปตีทัพพม่าที่ล้อมเมืองเชียงใหม่ เมื่อพุทธศักราช 2345 ขณะนั้นพระองค์ทรงพระประชวรหนักต้องประทับที่เมืองเถินจึงทรงให้กรมพระราชวังหลังเป็นแม่ทัพขึ้นไปราชการศึกที่เชียงใหม่แทนและได้ชัยชนะ ส่วนทัพหลวงนำโดยกรมหลวงเทพอริรักษ์และพระยายมราชกับทัพของเจ้าหนุ่มเมืองเวียงจันทร์มาถึงเชียงใหม่ หลังจากที่ทัพพม่าแตกไปแล้วถึง7 วัน ทำให้กรมพระราชวังบวรทรงตำหนิทัพหลวงเป็นอันมาก พระองค์จึงทรงปรับโทษทัพหลวงและทัพเวียงจันทร์ด้วยการให้เร่งทัพขึ้นไปโจมตีทัพพม่าที่เมืองเชียงแสน ส่วนทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกลับไม่ทรงตำหนิทัพหลวงแต่ทรงตำหนิกรมพระราชวังหลังว่า ไม่ติดตามโจมตีทัพพม่าให้ราบคาบกรมพระราชวังบวรทรงแก้ต่างให้ว่าเป็นเพราะพระองค์ประชวรทำให้กรมพระราชวังหลังทรงรีบกลับมาดูแลพระอาการ ความขัดแย้งปรากฏเค้าลางที่รุนแรงขึ้น ตามพระราชพงศาวดารกล่าวถึงพระราชดำรัสของกรมพระราชวังบวร เป็นอุบายให้แก่พระโอรสทั้งสองพระองค์คือพระองค์เจ้าลำดวนและพระองค์เจ้าอินทปัต ในช่วงบั้นปลายพระชนมาชีพของพระองค์ถึงสองครั้งในครั้งแรกขณะที่ทรงพระประชวรหนัก ทรงใคร่จะทอดพระเนตรพระที่นั่งต่างๆที่ทรงสร้างไว้ให้สบายพระราชฤทัย เมื่อเสด็จขึ้นพระเสลี่ยงทำตามพระประสงค์ทรงกล่าวว่าของนี้อุตส่าห์ทำด้วยความคิดและเรี่ยวแรงเป็นหนักหนาหวังว่าจะได้อยู่ชมให้สบายนานๆก็ครั้งนี้ไม่ได้อยู่แล้วจะได้เห็นครั้งนี้เป็นที่สุดต่อไปก็จะเป็นของท่านผู้อื่น ครั้นต่อมาหลังจากที่พระอาการประชวรมากขึ้น พระองค์เสด็จขึ้นพระเสลี่ยงมาวัดมหาธาตุเพื่อนมัสการลาพระพุทธรูปพระประธานในพระอุโบสถ แล้วมีพระราชบัณฑูรดำรัสเรียกพระแสงเพื่อจะทรงอุทิศถวายเป็นราวเทียนครั้นเจ้าพนักงานติดจุดเทียนถวายตามพระประสงค์แล้ว พระองค์ทรงปรารภจะเอาพระแสงแทงพระองค์ถวายพระแต่พระองค์เจ้าลำดวนเข้าแย่งพระแสงไว้ได้ ทำให้ทรงทอดพระองค์ลงทรงพระกันแสงแช่งด่าพระองค์เจ้าลำดวนต่างๆและเจ้านายในที่นั้นพากันทูลเชิญพระองค์ขึ้นพระเสลี่ยงกลับ ระหว่างทางมีพระดำรัสว่าสมบัติทั้งนี้พระองค์ได้กระทำศึกสงครามกู้แผ่นดินขึ้นได้ก็เพราะพระองค์ทั้งสิ้น ไม่ควรจะให้สมบัติตกไปได้แก่ลูกหลานวังหลวงผู้ใดมีสติปัญญาก็ให้เร่งคิดเอาเถิด ภายหลังพระดำรัสครั้งนี้ทำให้พระโอรสทั้งสองพระองค์ร่วมกับพระยากลาโหม ทองอินที่กรมพระราชวังบวรรักเหมือนบุตรบุญธรรมพากันรวบรวมผู้คนฝึกซ้อมเตรียมก่อการ และแผนการนี้อาจเป็นที่ระแคะระคายแก่ฝ่ายตรงข้ามเห็นได้จากฝ่ายวังหลวง ต้องถวายการอารักขาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกอย่างเข้มงวดขณะเสด็จวังหน้าเพื่อมาเยี่ยมพระอาการ หลังจากที่สมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ สวรรคตบรรยากาศของความหวาดระแวงยิ่งปรากฏเพราะบรรดาเจ้าในวังทุกพระองค์ที่ตามเสด็จสรงน้ำและทรงเครื่องพระบรมศพล้วนขัดดาบเข้าไปทั้งสิ้น ระหว่างงานพระบรมศพทางวังหลวงได้จับกลุ่มพระองค์เจ้าลำดวนและพระองค์เจ้าอินทปัตรวมกับพระยากลาโหมทองอิน มาไต่สวนทราบว่าทั้งหมดจะหาคนมีฝีมือมาชุบเลี้ยงซ่องสุมไพร่พลเพื่อเตรียมการประทุษร้ายในวันถวายพระเพลิง เจ้านายทั้งสองพระองค์ถูกถอดจากอิสริยยศเป็นเพียงหม่อมลำดวนหม่อมอินทปัตก่อนนำไปสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์รวมทั้งผู้ร่วมก่อการทั้งหมดถูกประหารชีวิตในคราวเดียว กรณีเจ้านายวังหน้าคิดก่อกบฏทำให้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมีพระราชดำริที่จะไม่เผาผีคือไม่จัดงานถวายพระเพลิงพระบรมศพกรมพระราชวังบวรตรัสว่ากรมพระราชวังบวรรักลูกยิ่งกว่าแผ่นดินให้สติปัญญาให้ลูกกำเริบจนถึงคิดประทุษร้ายต่อแผ่นดินเพราะผู้ใหญ่ไม่ดีจะไม่เผาผีแล้ว ทำให้เหล่าขุนนางทั้งหลายทัดทานว่าการไม่ทำพระเมรุถวายพระเพลิงไม่สมควรเพราะราษฎร ที่ไม่ทราบความจริงจะพากันติเตียนได้ จึงทรงเปลี่ยนพระทัยและรับสั่งด้วยว่าขุนนางให้เผาก็จะเผาแต่จะทำพระเมรุนั้นจะทำบูชาพระบรมธาตุเมื่อสมโภชพระบรมธาตุแล้วจึงจะเผาต่อภายหลังกันความนินทา เหตุการณ์นี้ยังคล้ายกับสมัยกรุงศรีอยุธยาครั้งที่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศมีพระราชดำริไม่จัดงานพระบรมศพพระเจ้าไทยสระ และแม้จะจัดก็ไม่ได้เป็นไปตามแบบแผนการถวายพระเกียรติครั้งนี้ก็เช่นกันพระเมรุถูกใช้เป็นเครื่องสมโภชพระบรมธาตุตามพระราชประสงค์ เพื่อกันข้อครหาจากเหล่าราษฎรมากกว่าถวายพระเกียรติแก่พระอนุชาธิราชพระเมรุถูกสร้างในปีพุทธศักราช 2347 และดำเนินการไปตามพระราชดำรัสทุกประการ การถอดพระยศเจ้านายในความผิดฐานกบฏเป็นประหนึ่งธรรมที่ปฏิบัติกันมานับแต่ต้นราชวงศ์ ต่างกับสมัยกรุงศรีอยุธยาเจ้านายหลายพระองค์ถูกสำเร็จโทษขณะที่ยังไว้พระยศ เช่นเจ้าฟ้าไผ่เจ้าฟ้าปอนเมธพระโอรสของพระเจ้าไทยสระ พ่ายศึกกลางเมืองต่อพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศจนถูกกำจัด หรือกรณีเจ้านายสามพระองค์หรือเจ้าสามกรม พระโอรสของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศร่วมกันก่อกบฏในพระบรมมหาราชวังถูกพระเจ้าอุทุมพรสำเร็จโทษ แต่ไม่ปรากฏว่ามีการถอดพระยศแต่อย่างใดการใช้มาตรการนี้กำจัดศัตรูทางการเมืองสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ จึงไม่จำเพาะชีวิตเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการบั่นทอนพระเกียรติในอีกทางหนึ่ง และที่ยิ่งกว่านั้นคือการประกาศไม่เผาผีที่ถือเป็นการตัดญาติขาดมิตรแม้ว่าจะจัดงานพระบรมศพถวายก็ตาม